เชื่อครับว่าหากคุณอยากจะประสบความสำเร็จมากขึ้น คุณน่าจะมองหาเคล็ดลับกันอยู่จริงไหมครับ และวันนี้นำความรู้ของไบรอัน เทรซีมาฝากกันนะครับ ยี่สิบเอ็ด เคล็ดลับการเป็นเศรษฐีขาขึ้น ข้อที่หนึ่ง จงฝันให้ใหญ่เข้าไว้ เปิดโอกาสให้ตัวเองเนี่ยได้จินตนาการถึงการใช้ชีวิตในแบบที่คุณต้องการซะบ้าง นึกถึงจำนวนเงิน สุขภาพ ความรัก การงานที่คุณต้องการ ฝึกคิดย้อนกลับจากอนาคต เช่น สามปี ห้าปีข้างหน้า ถ้าเกิดว่าคุณได้ความสำเร็จทั้งหมดนี้ หน้าตามันเป็นอย่างไรครับ คุณรู้สึกอย่างไร และถามตัวเองว่าคุณจะต้องทำอะไรเพิ่ม หรือว่าลดลง หรือว่าผ่านขั้นตอนใดบ้าง ที่ต้องให้ได้สิ่งนี้มา และข้อที่สองนะครับ กำหนดจุดมุ่งหมายของคุณให้ชัดเจน สิ่งที่จะพิสูจน์ว่าคุณเนี่ยจะสำเร็จได้หรือเปล่าก็คือ คุณคิดถึงสิ่งใดแทบจะตลอดเวลา คุณก็จะกลายเป็นสิ่งนั้น หรือว่าคุณคิดถึงมันอย่างไร และขั้นแรกครับ คุณจะต้องตัดสินใจให้ชัดเจนว่า สิ่งที่คุณต้องการในแต่ละด้านของชีวิตคืออะไร งาน เงิน สุขภาพ เวลา การท่องเที่ยว ความสงบในจิตใจ เป็นต้นครับ และขั้นต่อมาก็คือ เขียนเป้าหมายของคุณเนี่ยลงบนกระดาษให้ชัดเจนและเฉพาะเจาะจง และสิ่งต่อมาก็คือกำหนดเวลาให้กับเป้าหมายแต่ละข้อครับ และระบุทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณจะต้องทำเพื่อบรรลุเป้าหมายออกมานำรายการที่คุณทำไว้เนี่ยมาแจกแจงเป็นแผนการ และลงมือทำตามแผนทันที สิ่งสำคัญคือทำทุกวันอย่างน้อยหนึ่งก้าวครับ เริ่มต้นให้ได้ซะก่อน และข้อที่สามครับ จงมองตัวเองว่าฉันเนี่ยไม่ได้เป็นลูกจ้าง จงรับผิดชอบตัวเอง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ต่อทุกสิ่งที่คุณทำ เมื่อคุณมองว่าตัวเองเนี่ยไม่ใช่ลูกจ้างของใคร ก็เท่ากับว่าคุณได้พัฒนาความคิดแบบเจ้าของกิจการขึ้นมาแล้วครับ แทนที่จะรอให้บางสิ่งเนี่ยมันเกิดขึ้นกับคุณ แต่คุณเนี่ยจงใจสร้างมันขึ้นมานะครับในชีวิตของคุณ และข้อที่สี่ครับ จงทำในสิ่งที่คุณรัก เพราะว่าคนสำเร็จส่วนใหญ่เนี่ยเขาสำเร็จจากสิ่งที่พวกเขารัก คุณมีพรสวรรค์ทางด้านไหนครับ หามันให้เจอ จากนั้นจึงทุ่มเททำสิ่งนั้นอย่างหมดใจ อุทิศตัวเอง อุทิศเวลาเพื่อสิ่งนั้นจริงๆ ข้อที่ห้าครับ จงมุ่งมั่นที่จะเป็นเลิศในวงการของคุณ ให้คุณเนี่ยตั้งเป้าหมายให้กับตัวเองว่า คุณจะเข้าไปอยู่ในกลุ่ม สิบเปอร์เซ็นต์ บนยอดพีระมิดในสายงานของคุณให้ได้ ตัดสินใจว่าคุณจะเก่งแบบสุดๆ และเป็นผู้เชี่ยวชาญอย่างมากในสาขาวิชาชีพของตัวเองครับ เพราะว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยจะจ่ายเงินก้อนใหญ่ให้กับคนที่เชี่ยวชาญในวงการเท่านั้นครับ และข้อที่หกครับ ทำงานให้หนักขึ้นและนานขึ้น จงสร้างมาตรฐานการทำงานของคุณ คนสำเร็จส่วนใหญ่เนี่ยใช้เวลาทำงานโดยเฉลี่ยเนี่ย ห้าสิบเก้า ชั่วโมงต่อสัปดาห์ แต่บางคนก็อาจจะมากถึง เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ชั่วโมงเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นมีนิสัยที่ทำงานเกินจากเวลามาตรฐานนั้นด้วย ถ้าไหนๆคุณจะต้องทำงานหนักอยู่แล้ว ก็ทำให้รวยไปเลยครับ และข้อที่เจ็ด จงอุทิศตนให้กับการเรียนรู้ตลอดชีวิต ยิ่งคุณฝึกกล้ามเนื้อสมองมากเท่าไหร่ ให้เรียนรู้และเอาไปลงมือทำ คุณยิ่งเก่งมากขึ้นเท่านั้น การอ่านหนังสือเนี่ยจะช่วยเพิ่มพูนความรู้ให้กับคุณได้ การฟังพอดแคสต์ การเข้าร่วมสัมมนาในหลักสูตรต่างๆ จะเป็นสดหรือว่าออนไลน์ก็ได้นะครับ ข้อที่แปด จงจ่ายเงินให้กับตัวคุณเองก่อนเสมอ เมื่อคุณมีรายได้เข้ามาจะเท่าไหร่ก็ตาม จงหักเงินออกอย่างน้อย สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ทั้งหมดที่คุณได้รับ เอามาเก็บออม และนำมาลงทุนให้เงินเติบโต และข้อที่เก้าครับ จงเรียนรู้ทุกแง่มุมในธุรกิจของคุณ อะไรก็ตามที่มันเกี่ยวข้องกับธุรกิจคุณ เช่น การตลาด การขาย ศึกษามันให้มากที่สุดครับ หรือว่าเข้าร่วมสัมมนาก็ได้ เพื่อให้คุณเนี่ยมีความเชี่ยวชาญมากขึ้น ในสาขาอาชีพของคุณครับ ข้อที่สิบ อุทิศตัวเองให้กับการช่วยเหลือคนอื่น ยิ่งคุณช่วยคนอื่นมากเท่าไหร่ รายได้และชีวิตของคุณก็จะยิ่งได้รับผลตอบแทนมากขึ้นมาเท่านั้น โจทย์ก็คือช่วยคนอื่นเนี่ยเขามีรายได้ที่มากขึ้น คุณก็จะมีรายได้ที่มากขึ้นเช่นเดียวกัน และข้อที่สิบเอ็ดครับ จงซื่อสัตย์ต่อตัวเอง ทั้งต่อหน้าและลับหลัง รวมไปถึงการซื่อสัตย์ต่อคนอื่นด้วยนะครับ และข้อที่สิบสองครับ ค้นหาว่าสิ่งใดเนี่ยมีความสำคัญสูงสุดสำหรับคุณ และจดจ่ออยู่กับสิ่งนั้นอย่างแน่วแน่ครับ คุณจะต้องพัฒนานิสัยในการโฟกัส อะไรเป็นสิ่งสำคัญที่คุณจะต้องโฟกัส รวมไปถึงการจัดลำดับความสำคัญของงานคุณ รวมไปถึงเรื่องส่วนตัวด้วยนะครับ และที่สำคัญจงถามตัวเองว่ากิจกรรมใดที่มีค่าที่สุดสำหรับฉัน สิ่งใดที่ฉันทำแล้วจะเกิดคุณค่ากับงานและธุรกิจ ฉันถูกสร้างมาเพื่ออะไร สิ่งใดบ้างที่มีฉันเนี่ยสามารถทำได้ ฉันจะใช้เวลาให้คุ้มค่าที่สุดได้อย่างไร สุดท้ายนะครับ คีย์สำคัญก็คือจงโฟกัสจดจ่อกับงานที่สำคัญ ทำงานสำคัญให้จบก่อน แล้วค่อยเปลี่ยนไปทำงานอื่นนะครับ คนส่วนใหญ่เนี่ยไม่ค่อยมีการจดจ่อกับงานนั้น จึงไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์กับงานนั้น เพราะฉะนั้นจงฝึกที่จะอดทน ไม่วอกแวก หรือว่าหันไปทำงานอื่น จนกว่างานหลักของคุณเนี่ยจะเสร็จนะครับ ข้อที่สิบสาม จงสร้างชื่อเสียงของคุณขึ้นมา ในฐานะคนที่มีความฉับไวและพึ่งพาได้ คุณเป็นคนที่คนอื่นเนี่ยเขานึกถึงตลอดเวลาหรือเปล่าครับ เกี่ยวกับความรวดเร็วในการทำงาน นั่นแหละครับ ถ้าเกิดว่าคุณมีจุดเด่นในด้านนี้ โอกาสของคุณก็มากกว่าคนอื่นแล้วครับ และข้อที่สิบสี่ จงเตรียมพร้อมที่จะเปลี่ยนจากยอดเขาลูกหนึ่งไปยังยอดเขาอีกลูกหนึ่งครับ จงมองการไกลครับว่าธุรกิจของคุณเนี่ยสองปี สามปี ห้าปี สิบปีจะเป็นอย่างไร อย่าปล่อยให้ธุรกิจของคุณเนี่ยเป็นไปตามอารมณ์ของคุณที่มันขึ้นขึ้นลงๆนะครับ เพราะฉะนั้นจงมีแผนอยู่เสมอไม่ว่าจะเป็นแผนหลักแผนสำรองนะครับ และข้อที่สิบห้าครับ จงฝึกฝนการมีวินัยในตัวเองในทุกๆด้านครับ สิ่งใดก็ตามที่คุณทำในบริบทเล็กๆเนี่ยมันก็จะกลายไปเป็นบริบทที่ยิ่งใหญ่ สิ่งใดก็ตามที่คุณทำที่บ้านก็ย่อมส่งผลถึงที่ทำงานด้วยเช่นกันนะครับ คนที่เขาประสบความสำเร็จเนี่ยส่วนมาก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เขามีวินัย และเขามีวินัยในการทำสิ่งที่ยากและสำคัญให้จบก่อน และรวมไปถึงเรื่องที่จำเป็นด้วยนะครับ แต่คนที่ล้มเหลวเนี่ยชอบทำเรื่องที่มันง่ายๆ แล้วก็อาจจะสนุกแล้วก็สบายใจ สุดท้ายก็ต้องเครียดในภายหลังนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อคุณฝึกฝนวินัยในตัวเอง คุณจะชอบและนับถือตัวเองมากๆ คุณจะเคารพตัวเองมากๆเลยครับ ข้อที่ สิบหก จงปลดปล่อยความคิดสร้างสรรค์ในตัวของคุณ ปัจจัยที่จะกระตุ้นความคิดสร้างสรรค์ของคุณมีอยู่สามอย่างครับ ได้แก่ เป้าหมายที่คุณปรารถนาอย่างแรงกล้ามันคืออะไร ปัญหาที่เร่งด่วนในตอนนี้มันคืออะไร และการสร้างคำถามที่ท้าทาย ยิ่งคุณถามคำถามที่ถูกต้องกับตัวเองมากเท่าไหร่ คุณยิ่งประสบความสำเร็จมากเท่านั้น ข้อที่ สิบเจ็ด อยู่กับคนที่เหมาะสมกับคุณ สนับสนุนคุณ เพื่อนที่คุณคบนะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มีผลกับความคิด ทัศนคติ ค่านิยมของคุณครับ ข้อที่ สิบแปด ครับ จงดูแลสุขภาพร่างกายของตัวเองให้ดี เพราะไบรอัน เทรซีบอกว่าสุขภาพเนี่ยคือคีย์สำคัญของความมั่งคั่งเลย ถ้าเกิดว่าวันนี้คุณมีเงิน แต่ว่ามีสุขภาพที่ไม่ดี คุณเอาไหมครับ คำตอบก็คือไม่ เขาบอกว่าเราจะต้องมีน้ำหนักตัวที่พอดี กินอาหารอย่างเหมาะสม ไม่กินอาหารขยะ ออกกำลังกายสม่ำเสมอ และนอนเร็ว ตื่นเช้านะครับ และข้อที่ สิบเก้า แล้วครับ ตัดสินใจให้เด็ดขาดและเน้นไปที่การลงมือทำ คนที่มัวแต่เพ้อฝันว่าฉันจะประสบความสำเร็จ แต่ไม่เคยลงมือทำ ย่อมไม่เคยประสบความสำเร็จครับ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น คุณจะบอกตัวเองว่าฉันลงมือทำทันที ทันทีก็คือทันที ไม่ใช่ว่ามีข้ออ้างว่า เออเดี๋ยวค่อยทำก็แล้วกัน เอาไว้ก่อน รอก่อน เพราะฉะนั้นจงฝึกนิสัยทำทันทีครับ และข้อที่ ยี่สิบ ครับ อย่าปล่อยให้ความล้มเหลวเนี่ยกลายเป็นทางเลือกครับ คนส่วนมากเนี่ยมักจะกลัวความล้มเหลว และนั่นแหละครับเป็นปัญหาที่สุด เพราะคนส่วนใหญ่ไม่อยากจะก้าวไป การกลัวมีปัญหาและการกลัวความล้มเหลวเนี่ยมันฉุดรั้งคนมานักต่อนักแล้วนะครับ มันทำให้คนเนี่ยไม่อยากจะไปข้างหน้า แต่เศรษฐีที่สร้างตัวส่วนใหญ่เนี่ยมักจะเผชิญหน้ากับปัญหาครับ ถ้าเกิดว่ามันล้มเหลวขึ้นมาก็ไม่เป็นไร มันก็คือบทเรียนบางอย่าง แต่ทุกคนเนี่ยกลัวการสูญเสียครับ กลัวการทำพลาด แต่จริงๆแล้วเนี่ยหน้าที่ของคุณก็คือจะต้องหาบทเรียนทุกอย่างที่มาจากความล้มเหลวและผิดพลาดครับ นั่นหมายความว่าความล้มเหลวเนี่ยไม่ใช่ทางเลือก และนี่คือทัศนคติครับที่จะทำให้คุณเนี่ยประสบความสำเร็จ เมื่อมีความล้มเหลวเนี่ยมันไม่ใช่ทางเลือกนะครับ แต่มันเป็นบทเรียนที่ดีสำหรับคุณ และอาจจะเป็นครูที่ทำให้คุณเนี่ยพัฒนาต่อไปอย่างเร็วมากขึ้นครับ ข้อที่ ยี่สิบเอ็ด จงผ่านบททดสอบจากความเพียรพยายามของคุณ จงกล้าหาญที่จะยืนหยัดต่อสู้กับปัญหาต่างๆที่เข้ามา จงเชื่อเถอะว่าทุกสิ่งที่เป็นปัญหาที่เข้ามาหาคุณในตอนนี้ มันเป็นบททดสอบให้คุณเนี่ยอดทนและไปต่อ มันกำลังถามคุณว่าคุณอยากได้เป้าหมายคุณจริงหรือเปล่า เพราะฉะนั้นปัจจัยเดียวที่คุณสามารถควบคุมได้ก็คือโฟกัสที่ตัวคุณเท่านั้น โฟกัสไปที่การตอบสนองต่อปัญหานั้น เพราะว่าปัญหาอาจจะไม่มีทางเปลี่ยนครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณเปลี่ยนทักษะ คุณเปลี่ยนมุมมอง คุณเปลี่ยนทัศนคติ คุณย่อมรับมือกับปัญหาได้ดี และทุกครั้งเนี่ยที่คุณตอบสนองในทางที่ดี คุณจะยิ่งแกร่งขึ้น เก่งขึ้นนะครับ เพราะว่าคนส่วนมากเนี่ยมักจะหนีปัญหาครับ แล้วก็หนีสิ่งที่มันผิดพลาดต่างๆ แต่คุณจะยอมรับและท้าทายมัน และเรียนรู้จากสิ่งนี้นะครับ เพราะฉะนั้นคุณสมบัติที่เหนือกว่าของคนที่เขาสำเร็จก็คือ เขาเผชิญหน้ากับสิ่งต่างๆ แม้ว่ามันจะยากลำบากเพียงใด แต่พวกเขาไม่เคยละความเพียรพยายาม เป้าหมายจะต้องไม่เปลี่ยน แต่ว่าวิธีการเนี่ยมันเปลี่ยนได้เสมอนะครับ จนกว่าคุณเนี่ยจะได้ในสิ่งที่คุณต้องการ ยิ่งคุณเนี่ยมีเป้าหมายชัดเจนมากเท่าไหร่ ความฝันใหญ่โตมากเท่าไหร่ คุณก็ยิ่งไปถึงได้เร็วมากขึ้นเท่านั้นครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับฟังช่อง Motivation Podcast มาตลอดนะครับสำหรับใครที่อยากจะดูวิดีโอเนื้อหาพิเศษโดยเฉพาะสำหรับคุณ ซึ่งอัปเดตทุกๆเดือน เพียงเดือนละ แปดสิบ บาทเท่านั้นสำหรับการสมัครสมาชิกของช่อง Motivation Podcast โดยการไปที่หน้าหลักกดคำว่าสมัคร แล้วก็สามารถเข้าดูวิดีโอเนื้อหาพิเศษของช่อง Motivation Podcast ที่จะอัปเดตให้กับคุณทุกๆเดือนได้เลยครับ และขอแจ้งกิจกรรมข่าวสารอัปเดตนะครับ ตอนนี้เปิดตัว สิบ เอ็กซ์ Quantum Leap Project แล้วครับ ตอนนี้เราก็มีคอร์สออนไลน์นะครับที่พี่ๆทั้งในและต่างประเทศ สามารถเข้าเรียนได้ตามเวลาที่สะดวกครับ และสามารถเรียนทบทวนได้ ตัวนี้นะครับเริ่มลงคลิปสอน สิบหก ตุลาคมเป็นต้นไปสำหรับทุกคอร์ส ซึ่ง สิบ เอ็กซ์ Quantum Leap นะครับจะเปิดตัว สาม โปรเจกต์ก่อน ก็คือ สิบ เอ็กซ์ Go สิบ เอ็กซ์ Wealth แล้วก็ สิบ เอ็กซ์ Mindset นะครับ ที่เหลือจะทยอยตามมาอีกครับ สิบ เอ็กซ์ Go ครับเป็นคลาสเกี่ยวกับการตั้งเป้าหมายครับ สิบ เอ็กซ์ Go สอนเกี่ยวกับการเซตเป้าหมาย การบริหารจัดการเวลา การทำ To Do List Not To Do List การจัดทำแผนงาน เข้าใจสมดุลการใช้ชีวิต เข้าใจขั้นตอนสมองที่สนับสนุนและหยุดยั้งคุณ จากการสร้างผลลัพธ์ในชีวิต ควบคุมสมองให้ทำทันที สิบ เอ็กซ์ Wealth นะครับ เป็นคลาสปลดล็อกเกี่ยวกับเรื่องของการเงิน ความเชื่อที่ฉุดรั้งการเงิน การบริหารจัดการเงินใหม่ เพิ่มศักยภาพในด้านการเงิน อารมณ์เกี่ยวกับเงิน ปลดล็อกความเชื่อที่จำกัดเกี่ยวกับเงิน และ mindset เกี่ยวกับเงินนะครับ สิบ เอ็กซ์ Mindset เป็นโปรแกรมความคิดทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด วัน รู้เท่าทันความคิด สมองของคุณ จิตใต้สำนึกของคุณ ฝึกเรียนรู้การตอบสนองใหม่ เข้าใจตัวเองมากขึ้น เข้าใจผู้อื่นมากขึ้น มีความสัมพันธ์ที่ดีทั้งกับตัวเองและคนอื่น เป็นเจ้าแห่งการสื่อสารกับตัวเองอย่างแท้จริง เข้าใจโปรแกรมที่ฉุดรั้งตัวคุณ ติดตั้งโปรแกรมในเชิงบวก ทุกคลาสนะครับ สอนด้วยศาสตร์ เอ็น แอล พี ด้านความสำเร็จนะครับ และมีเวิร์กช็อปส่งการบ้านทุกอัน เพื่อทำให้คุณได้ transformation ในการมีผลลัพธ์อย่างแท้จริง และแน่นอนครับว่าเราเรียนในคอร์สออนไลน์ เรียนตามเวลาที่สะดวก โปรโมชั่นตามหน้าจอนะครับ หากใครสนใจก็สแกน คิว อาร์ Code นะครับ หรือว่าทัก ไลน์ ไอ ดี ตามนี้ได้เลยครับ